จะยืมของทั้งทีต้องเดินไปดูที่สมุด พอไปถึงของไม่อยู่ เจ้าหน้าที่ก็จำไม่ได้ว่าใครยืมไป บางทีลายมือในสมุดก็อ่านไม่ออก ใครเบื่อระบบยืมคืนแบบกระดาษบ้างครับ วันนี้ IT Kang Baan จะเริ่มซีรีส์ใน สอนเปลี่ยน Google Sheets ให้เป็นแอปยืมอุปกรณ์ที่เช็คสถานะได้ผ่านมือถือทันที ใครอยากเปลี่ยนงานยากให้เป็นงานง่าย เริ่มต้นที่ EP หนึ่ง นี้เลยครับ ก่อนจะเสกให้เป็นแอป หัวใจสำคัญคือการออกแบบฐานข้อมูลครับ มาตั้งค่า Google Sheets ให้พร้อมใช้งานกับ AppSheet ใน สาม ขั้นตอนง่ายๆกันครับ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ตั้งค่าพื้นฐาน เริ่มจากตั้งชื่อไฟล์ให้ชัดเจนครับ จากนั้นไปที่เมนูไฟล์ การตั้งค่า เปลี่ยนภาษาเป็นสหราชอาณาจักร ขั้นตอนนี้สำคัญมากนะครับ เพื่อให้รูปแบบบันทึกเป็นวัน เดือน ปีคริสตศักราช ซึ่งเป็นรูปแบบที่ AppSheet เข้าใจได้แม่นยำที่สุดครับ ขั้นตอนที่ สอง ล็อกความปลอดภัย เราต้องป้องกันคนอื่นมาแอบแก้ไขไฟล์ครับ คลิกที่ปุ่มแชร์ ตั้งค่าการเข้าถึงเป็นจำกัด และอย่าลืมกดปุ่มเฟืองมุมขวาบน เพื่อยกเลิกสิทธิ์การคัดลอกหรือแชร์ไฟล์ต่อครับ จากนั้นสร้างแผ่นงานชื่อรายการอุปกรณ์ คลิกขวาเลือกป้องกันแผ่นงาน เพื่อให้คุณแก้ไขข้อมูลหลักนี้ได้เพียงคนเดียวครับ ขั้นตอนที่ สาม กำหนดหัวใจของข้อมูล คือ คีย์หรือรหัสประจำตัวของข้อมูลในแต่ละแถวที่ห้ามซ้ำกันครับ ในที่นี้ผมใช้รหัสอุปกรณ์เป็นคีย์และสร้างคอลัมน์ที่จำเป็นดังนี้ครับ รหัสอุปกรณ์ ชื่ออุปกรณ์ ประเภท รูปภาพ ยี่ห้อ รุ่น สถานะการใช้งาน และสถานะการยืม พร้อมช่องบันทึกชื่อ อีเมลผู้บันทึก วันเวลาที่ทำรายการ หน่วยงาน เพื่อให้เราตรวจสอบย้อนหลังได้ครับ การวางฐานข้อมูลดีมีชัยไปกว่าครึ่งครับ และนี่คือรากฐานสำคัญก่อนที่เราจะไปเสกตารางนี้ให้กลายเป็นแอปในคลิปหน้า ใครติดตรงไหนหรืออยากให้ขยายความส่วนไหน คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ และถ้าใครพร้อมจะไปสร้างแอปต่อใน EP สอง พิมพ์คำว่าพร้อมไว้หน่อยครับ ผมจะได้รีบทำตอนต่อไปมาให้ชมกัน แล้วเจอกัน EP หน้าครับ